สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาแปลกๆเนาะค่ะกะสิ
ก็ดีเด้อเพราะว่า
พามาชมบ้านเนาะค่ะ บ้าน แม่วันกำลัง ก่อสร้างใหม่เนาะค่ะ กะได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะจ๊ะ
สองร้อยห้าสิบ
มาชมภายในเนาะค่ะ
ม้วนม้วนนึงสองร้อยสิบห้าบาท มันอยากบางกว่านี้จักหน่อยนี่ นี่สองร้อยห้าสิบ
อันนี้
ตอนนี้กะกำลัง ตีฝ้าเนาะค่ะ บ้านแม่วันกะสามห้องนอน
เกี่ยวนะ
สองห้องน้ำนะจ๊ะ
เกี่ยวยาก
เอาสายไฟนะ
เด็กมันก็แตกตัวเด็กมันแตก
อันนี้กะ
เอาเข้าไปเกี่ยวเนี่ย
ห้องนอนที่หนึ่ง
ว่า อ่างไว้หันมันก็
ห้องนอนที่หนึ่งนะจ๊ะกะ
เด็กก็ดึงตัวนั้นลงมา
เขาขอเราเรื่องเนาะ
อันนี้กะห้องนอนที่สองเนาะค่ะ ห้องนอนที่สอง ห้องนอนนี้กะ มีห้องน้ำในตัวเนาะค่ะ กะว่าพันได้แล้วเนาะค่ะ ปูกระเบื้องห้องน้ำตีฝ้ากะยังอีกหลายอยู่
เดี๋ยวได้ไปให้มา
อันนี้ห้องนอนที่สามค่ะ
ว่ามันเก็บตรงนี้
ห้องนอนที่สามแม่วันกะยังยากน้ำเฮียนอยู่ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายเกี่ยวกับเกษตร
แค่ก็
ต่อเนาะค่ะกะยากซื้อสิ่งซื้อของให้สร้างเนาะค่ะ
วันนี้เขาไม่ยอมหนึ่งนี่เรา
นี่ก็เป็นห้องโถงเนาะค่ะ
จังว่าไล่ปากไล่นั่นแล้วก็ไล่ ล้างห้องคนแล้วจะได้มาห้องกัน เบิดหลายบาทได้วันนี้ทั้งซื้อล้างทั้งซื้อตู้หมออยู่ซื้อ
ล่างมันเดี๋ยว
เดี๋ยวมาชมห้องครัวเนาะค่ะ
มันเป็นเส้นจะได้บาดคน
เป็นละห้า ห้าสิบสามสิบกว่าบาททั้งห้าสิบบาท
อย่าเอาล่างตื่นเลยเด้อ
อันนี้ก็เป็นห้องครัวเนาะค่ะ
เดี๋ยวว่าซ้ำกันนี่กับของที่เบียร์
มันสิมีซุ้มล่างบางกับล่างหนาเด้ ล่างบางแล้วล่างเขาออกปั๊บ
มันอยู่ขวาขวาดอก
เพราะมันสิมันเห็นหู
อันนี้ห้องครัวเนาะค่ะ ฝ้ากะ กะสิเฮ็ดฝ้าหลุมเนาะค่ะ
แม่น
ก็เหลืออีกหลายอยู่เสือสิแล้วเนาะค่ะแม่วันก็เลยยากบ่ค่อยได้ออกไปไทย
มันแปรเข้าไปข้างใน เพราะว่าบล็อกเขามันมันสีหนาออกมามันบ่จากอันนั้นความหนามันน่ะเวลาเขาเจาะ
ทำน้ำทงน้ำทาปานใดเนาะค่ะ คลิปนี้ก็
เวลาเขาปาดมันสิ
มาอัปเดตบ้านแม่วันเนาะค่ะให้เบิ่ง
มันเหลือมันขันเขาปาดในวิทย์ก็ได้อยู่แต่มันหยิกสายไฟเขา
นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ